หาโจทย์ยากมาให้อีกแล้ว
เจ็บ นี่ไม่ไม่เอามาเนี้ยเพลงเพลงพี่แหมเดี๋ยวนะ
ก็เพลงพี่น่ะล่ะเพลงหยัง
เจ็บเรียกร้องบ่ได้นะแหมเพลงหยังค่ะ
เจ็บเรียกร้องบ่ได้
เฮ้ย
อีหยังต่อบัด
แต่ใจก็ยอมสู้ทนแหม
เจ็บ เรียกร้องบ่ได้แต่ใจก็ยอมสู้ทน มีเพียงหนึ่งเหตุผล ก็คือรัก รู้ไหม เสียน้ำตากี่ครั้งอ้ายก็ยังหลายใจ คำว่าแค่หล่นหาย ในวันอ้ายลืมห่วงหา วิ
เหมือน
ไปแล้วนะคะ ไม่ไม่
รักเขาหมดใจ